สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้ผมก็สิ พามาใส่เบ็ดแหละครับ เป็นไม้ธรรมชาติเนาะครับไม้ให้หน้าเฮานี่แหละครับ กาดทองให้ทองหน้าเฮานะครับ เป็นเหยื่อหวกที่ผมไปสอนมาแหละครับพี่น้องเหยื่อหวกโอ้ตายเบิดครับพี่น้อง เหยื่อหวกที่ผมไปสอนมาครับตายเบิดพี่น้อง ผมก็ได้ นี่ครับบรรยากาศทองให้ทองหน้าครับ ผมใส่ไว้ หลังนึงแล้วครับผมใส่ไว้หลังนึงครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้นี่แหละครับพี่น้องหลังนึงนะครับ ครับ ใส่ไว้หลังนึงครับเป็นเหยื่อหวกครับ ครับเกี่ยวที่หางมันครับเหยื่อหวกตายเบิดครับพี่น้อง ผมเอาด่างเขียวไปใส่ครับพี่น้องโอ้เสียดายครับผม ตายเอเด้เลยครับ ครับเบิ่งเนี่ย แต่ว่าก็มีเหยื่อเขียดอยู่ครับเหยื่อเขียดตะหน้าเฮานี่แหละครับนี่ เหยื่อเขียดตะหน้าเนาะครับ เหยื่อเขียด โอ้พี่น้องก็สิบ่เห็นเนาะครับ นี่ครับเป็นเหยื่อเขียดตะหน้าเนาะครับถ้านี่ใส่บ่พอก็จะเหยื่อเขียดตะหน้าแหละพี่น้อง ใส่ครับ นี่ครับ กาดทองให้ทองหน้าผมก็สิใส่ไปพูนนะครับพี่น้อง พูนครับใส่ไปพูนว้ามไปพูนครับ แต่ว่าน้ำให้หน้าห้องอืมเพิ่นเพิ่งดำหน้าไหมครับ ใส่สิบ่มีปลาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิใส่ล้อห้องไปพูนแหละครับเป็นห้องน้อยๆนะครับเห็นบ่ นี่ครับห้องน้อยๆไปเรื่อยๆครับผมสิใส่ไปเรื่อยๆครับขึ้นไปพุ่นแล้วครับ เบ็ดเท่ากับสามสิบหลังครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อแลงถ้าฝนบ่ตกผมสิพามาลุ้นครับพี่น้องว่า ทีนี้ปลายังกินเฮานะครับเหยื่อเขียดกับเหยื่อ หวกเนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมขออนุญาตใส่ก่อนครับ นี่ครับ เป็นเหยื่อเอ่อหวกเนาะครับนี่ก้อตรงหางมันนะครับพี่น้อง ก้อตรงหางครับ ผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับ ยังมองไว้เลยนะครับพี่น้องใส่กันครับ เดี๋ยวมาเลี้ยงให้มันลุ้นน้ำกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ว่า มีหยังกินในห้องครับ นี่ครับ เนี่ยหวกห้องตายเบิดครับพี่น้อง หุ่นครับน้อยลงลงเลียงเลยครับ ผมก็สิได้เอาเนื้อเขียดตะหน้านะครับพี่น้องใส่เนื้อเขียดตะหน้าครับ ลองเบิ่งครับว่าหนานี่เขียดตะหน้านี่เป็นผลบ่ครับนี่ครับเกาะขานะครับพี่น้องเกาะขาใส่ลักษณะนั้นแหละครับผม ร้อยของของร่องอยู่สั่นแหละครับ เกาะขาร้อยของร่องไว้นะครับ นี่ครับหมายของห้อง ว่าสิใส่ไปพุ่นแล้วครับพี่น้องลงไปพุ่นว่าสั่น พุ่นครับว่าสิใส่ลงไปพุ่นแหละ แต่เพิ่น เพิ่นมาใส่ก่อนครับพี่น้อง ยักไผมาใส่ก่อนครับ มันสิใส่ลงไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง โอ้พุ่นครับเพิ่นใส่อยู่พุ่นพี่น้องเห็นแล้วเห็นคนใส่แล้วครับ เพิ่นใส่ก่อนครับพี่น้องแล้วเขาก็สิไปแถวนี้แหละครับใกล้ๆนี่แหละ ใส่ลงไปน้ำไหหน้าเพิ่นดำไม้ลงไปนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละแถวปลาอะไรนี่ปลาทูปลาปืนครับ บ้านผมเอื้อนต้นทูบเนาะครับเนาะ ปลาปือครับนั่นอยู่หันครับ เดี๋ยวผมสิพาใส่ลงไปนี่แหละครับแถวนี้แหละ มันไผมันมันคือเก่าครับพี่น้องใส่เบ็ดก็ได้ ขออนุญาตใส่ครับผม นกมาบินวนอยู่นี่ไหมครับพี่น้อง ต้องใส่สิเพิ่นสิเลี้ยงลูกครับ อู้ครับบินวนไปวนมาอยู่ครับพี่น้อง คุณครับเสื่อนไปแล้วคุณคุณ พี่น้อง ต้องใส่มันสิเลี้ยงลูกอยู่นี่แหละครับในป่านี่แหละผมมาใส่เบ็ดอยู่แถวนี้ครับนี่ ปลาไอ้ปลาปือเนาะครับ ปลาถูบฤาษีเนาะครับเขาเอิ้น ภาษาไทยเนาะครับภาษาภาคกลาง นี่ครับเขาเอิ้นต้นทูบฤาษีครับแถวบ้านผมเอิ้นต้นปือครับพี่น้องนี่ หน้านี่ครับ ยังมือใส่ไปเลาะให้หน้านี่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยไปใส่ไม้นั่นว่าได้ใส่เลยครับพี่น้อง ไม้นั้นเพิ่นใส่เต็มเลยครับ <laughs> ว่าสิมานไผมานมันได้ใส่สิบกว่าหลังครับพี่น้องอยู่หันได้ใส่สิบกว่าหลังครับ บัดนี้ก็มาไม้ใหม่อีกครับไม้ใหม่ครับนี่ครับ ไม้ใหม่ เป็นไม้ธรรมชาติเก่าครับนี่ครับผมใส่ลงไปนี่นะครับนี่ ไม้ใหม่ครับ ไปใส่หันโอ้เพิ่นใส่เต็มเลยครับพี่น้อง <laughs> เนื้อใส่เดือนครับของผม ไอ้ของเพิ่นครับแต่ว่าของผมนี่จะเป็นเนื้อไอ้นั่นเนาะครับเนาะ นี่ครับไม้เป็นไม้นะครับเขาสิใส่ลงไปนี่นะครับผม เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับมื้อเลี้ยงเขาสิได้ว่าไม้ไม้ครับหลัง จากที่เขาไปไม้นั่นได้ใส่สิบกว่าหลังครับผม ตามรับชมกันครับมื้อเลี้ยงครับ นี่ครับพี่น้องไม้ที่ผมจะพาใส่ลงไปครับ นี่ครับใส่ลงไปพูนครับ เลาะนี่ครับ นี่ครับเป็นไม้มีน้ำอยู่ครับ ตัวเนื้อหวกเขา ได้ใส่อยู่ สามหลังครับเทออกเบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> เทออกเบิดครับพี่น้องโอ้ยตายเบิดครับผมใส่ด่างมาบ่ได้เอาคุถังขึ้นไปครับ เดี๋ยวมือหน้าแก้มือไหมครับพี่น้องสอนไหมครับหลายอยู่ครับหวกเขา แต่ว่าเป็นเนื้อเขียดตะหน้าแหละครับเขียดตะหน้าครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมันลุ้นน้ำกันครับว่ามัน เอ่อสิมี <laughs> ปลาอย่างเนี้ยครับกินในห้องสำหรับมื้อเลี้ยงครับเนื้อเขียดตะหน้าเนาะครับเนาะเนื้อหวกผมได้ใส่ไปสามสี่หลังแล้วครับ ตายเบิดครับพี่น้อง เอาไหมครับ นี่ครับไม้ของเราธรรมชาติครับ บรรยากาศท้องให้ท้องหน้าบ้านเฮาแหล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับไม้นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามมื้อเช้าครับผม อันนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับกับไม้นี่ครับไม้ที่สองนี่ผมมาใส่ครับ ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมีตัวบ่ครับ เนื้อเขียดแต่หน้าเฮา หลังแรกครับพี่น้องโอ้คือเก่าอยู่ครับ <laughs> บ่มีแนวกินครับพี่น้องโอ้ยเหยื่อนี่บ่ผ่านครับนะช่วงนี้เนาะ จะใส่ดีช่วงนี้นะครับพี่น้อง ช่วงฝนมาหลายๆน้ำหลากเนาะครับเนาะ ดูน้ำกันหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนึงครับ เขียดคือขึ้นมาอยู่เทิงพี่ครับพี่น้อง โอ้ถือกอยู่ครับถือกอยู่ ซ่อนครับซ่อนครับโอ้ นึกว่าจะบ่มีหยังกินครับพี่น้องเอ้าเตรียมเรียกมาแล้วครับยามเช้า หลุดมือครับพี่น้องโอ้ย น้ำครับ หลุดมือครับพี่น้องโอ้เสียดายหลายครับ เตรียมเรียกคือส่งประมาณเถอะเนาะครับพี่น้องบ้านนี้เนาะเฮ็ดหลุดมือครับปลดปลาออกมาว่าสิใส่ของหลุดมือครับพี่น้องโอ้ มาลุ้นน้ำกันหลังต่อไปครับพี่น้องโอ้ ประมาณเลยครับ อากาศยามมื้อเช้าครับผม เอามายามครับลองเบิ้งครับพี่น้อง เขียดต้องเป็นนาน้ำที่นะ ฝนมาได้หลายเนาะครับเนาะ ทางนี้คือส่งดึงอยู่ครับพี่น้อง เฮ้ยบ่มีครับรุดครับ ต้องดึงไปพุ่นอยู่ครับหมึกรุดครับ ช่วงน้ำมาน้ำหล่นข้างหน้าเนาะครับเนาะจังสีแม่นเนื้อเขียดแต่หน้า จังสีใส่ได้ผลดีครับ ในช่วงนี้มันยังบ่ได้ผลปานใดครับ ช่วงป่าไม้เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ยังบ่ได้ผลปานใดครับพี่น้องช่วงนี้ นี่ครับ ดูน้ำกัน โอ้บ่มีครับพี่น้องเอ้ย อืม เป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งครับ ช่วงเขาใหญ่เนาะครับเนาะ ห้อยกินอยู่ครับแต่ว่าก็ กินแบบบ่เต็มใจปานใดครับ <laughs> กิน ต้องช่วงนี้อีกช่วงหนึ่งครับ เป็นช่วงของเขานะครับในการใส่เหยื่อเขียดแต่หน้านะครับ ช่วงนี้จะเป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับที่ใส่ได้ผลดีที่ผมนำไปใส่เยอะครับ ช่วงนี้เป็นใส่เดือนครับ นี่ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง ครับ มาเศร้าครับนี่ แต้มหนึ่งเนาะครับเห็ดหลุดมือครับพี่น้องโอ้ โอ้นี่ครับ แต้มหนึ่งครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เนี่ยเขียดครับ นี่ครับพี่น้อง ว่าคือสีบดหลุดมือลงน้ำอีกเนาะครับเนาะ <laughs> ครับขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงครับ นี่ครับ ว่าหลุดมือครับเที่ยวนี้ <laughs> ครับ ลมรับส้มหลังต่อไปน้ำกันครับพี่น้อง ก็ถือครับเนี่ยคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง หลังต่อไปครับเหลืออีกประมาณสามสี่หลังครับพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถือครับ ครับบ่ถือครับ นี่อีกหลังสุดท้ายครับ ครับอยู่คนนะครับ นี่ครับหลังสุดท้ายบ่มีหยังครับพี่น้องไม้นี่ได้เตรียมเดียวแล้วครับโอ้ประมาณครับพี่น้องเนี่ยเขียด <laughs> สู่เนื้อใส่เดือนมาเลยครับผม ไม้แรกที่ผมพามาใส่ครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศยามเช้าครับ เบิ่งมาลุ้นน้ำกันครับโอ้ <laughs> ครับพี่น้อง โอ้เห็ดป่ารุดมือครับ หลัง หลังแรกกันครับ เนี่ยถือให้เฮาบ่พี่น้อง เฮ็ดซีรีครับ บ่มีครับพี่น้องโอ้ เนื้อยังคือเก่าอยู่ครับ นั่น เนื้อเขียดแต่หน้า รุ่นหลังต่อไปครับ รุ่นน้ำกันหลังต่อไปครับ ใช้ไปนี่แล้วครับตาปืนครับ ให้หน้านะครับ ครับ หลังถือปลาควายใหญ่มือขึ้นนี่ครับพี่น้องเงียดครับย่ำมือเศร้ามา หลังต่อไปครับพี่น้องรุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกัน โอ้หุ่นครับดึงเบ็ดเดี่ยวเข้าไปในหุ่นเลยครับ ครับ เบ็ดห้องเดี่ยวลงไปหุ่นครับ นี่ตัวบนเนาะพี่น้องเอ้ยคือดึงลงไปเลิกแค่น้อย ตัวบ่ครับนี่ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาต งมมันก่อนครับพี่น้อง ดึงลงไปเลิกคักครับ มันมีตัวครับพี่น้องโอ้ยดึงลงไปตั้งเลิกครับ มันมียัง บ่ถือครับ ดึงตั้งเลิกครับพี่น้องโอ้ ไม่มีตัวเลยครับ หลังต่อไปครับ นี่ก็มีดครับ นี่ นี่ครับพี่น้องหลังหนึ่งว่าถือครับ นี่ครับ มาเบิ้งหมองให้หน้านี่นะครับพี่น้อง เงาถือห้องอีกบ่ครับไม้นี่ได้พอตัวบ่ ต้องดึงเบ็ด ห่อเข้ามาพี่เลยครับพี่น้อง นี่ตัวอีกบ่เนาะบ่คือหลังนั้นบ่ครับ นี่ ดึงเบ็ดงอเข้ามาพี่ครับ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ มีอยู่ครับบาทนี่ มีอยู่บนรถขึ้นหลังนั่นครับ อืม อย่างนึงนะครับทำไม้นี่ขออนุญาตปลดปลาครับ คุณน้องก่อนหลังต่อไปครับอากาศย่ามเศร้าครับผม โอ้ตะเวน กำลังขึ้นครับ จะได้เวลาไปทำงานแล้วครับ ขึ้นต่อไปครับพี่น้อง มีย่างถืออยู่ครับ ครับลังหนึ่ง โอ้ยหลุดนี่ครับพี่น้อง ไปสิหลุดแล้วครับนี่ คุณ ขึ้นมาอยู่เทิงพี่ครับ หลุด พี่น้องเอ้ย ครับมีน้ำติงแล้วครับเห็นน้ำติงแล้วครับครั้งนี้ น้ำติงแล้วครับลุ้นน้ำกันครับนั่นนั่นนั่นโอ้ปลาคอครับเห็นปลาคอครับ คอไม้คอไม้เนาะครับนี่เนาะใส่นี่ คอไม้ใส่ปอกครับ อนุญาตเก็บปลาครับ หลังสุดท้ายแล้วครับผม สุดท้ายครับมีหยังบ่ มีหยังครับหลุดครับพุ่นห้อยถือกอยู่ มีหยังครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ สามเตี้ยมเลยนะครับผม สามเตี้ยมครับก็ได้อยู่ได้กินครับย่ำเศร้าก็ได้เมื่อคืนสองเตี้ยมครับ เศร้าสามครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ขออนุญาตไปทำงานก่อนครับสวยแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับ